สวัสดีครับผมตาหนุ่มโซลาร์เซลล์ครับผมอ่ะอยู่หน้าคือเก้าครับผมไม่ได้ไปไหนนะวันนี้นะครับผมเนาะ ก็เลาะๆแหละๆแถวนานี่แหละครับผมเนาะก็วันนี้นะครับเดี๋ยวพามาดูเอ่อแผงโซลาร์เซลล์นะครับที่ติดอยู่บนหลังคาบ้านบนหัวผมนี่นะครับนี่ นะครับ เห็นไหม อ่านี่นะครับ แผงโซลาร์เซลล์พวกนี้นะครับมีทั้งมือหนึ่งมือสองนะครับนี่มือมีมือหนึ่งและมือสองนะครับ ผมใช้ไม่ทุกแผ่นนะครับเพราะว่าแผงผมมันเยอะนะครับมันเยอะแล้วก็ เอ่อยัง เอ่อออฟฟิศก็ยังสร้างไม่เสร็จนะครับมันก็เลยยังไม่ขึ้นนะครับแล้วอยู่ตรงนี้อีกนะครับนี่เห็นไหม ตรงนี้อีกนะครับนี่ก็ขายออกไปบางส่วนแล้วนะครับผมเนาะก็ยังเหลืออยู่นะก็ยังเหลืออยู่เพราะว่าไม่ขายแล้วนะครับเพราะว่าจะเดี๋ยวออฟฟิศเดี๋ยวบ้านบ้านสวนสร้างขึ้นเดี๋ยวก็จะเอาขึ้นหลังคานะครับผม เนาะก็ยังมีใช้งานอยู่นะครับผมก็ยังใช้งานเป็นบางแผงนะ นะครับใช้แค่ชาร์จแบตนะครับผมเนาะ อินเวอร์เตอร์ตัวซันดีผมก็ยังไม่ได้ใช้นะ นะครับมันมีปัญหาเรื่องพัดลมก็เลยเก็บไว้ในกล่องเลยนะครับรอเดี๋ยวสร้าง เอ่อออฟฟิศหรือบ้านน้อยผมเสร็จนะนี่ครับบ้านน้อยผมเสร็จแล้วก็จะ นี่นะครับแล้วก็จะ แล้วก็จะออกมาใช้งานติดตั้งใช้งานแบบจริงจังนะครับผมเนาะ ทีนี้ก็ถมดินเอาไว้แล้วนะครับนี่ครับถมดินเอาไว้แล้วนะนี่นะครับผม นี่นะฮะ ก็อนาคตก็นี่นะครับสิออกมาอยู่นานี่แหละครับผมเนาะมันเงียบดีนะครับ เนาะเวลาเราทำงานทำงานเกี่ยวกับงานโปรเจกต์งานที่ต้องใช้ความคิดนะครับบางอย่างนี่เราก็ต้องการความ อะไรนะความเป็นส่วนตัวความเงียบเนาะเพราะว่าเวลาผมทำงานเวลา เวลาออกแบบงานอะไรสักอย่างนะครับผมต้องใช้ใช้สมาธินะครับเนาะ แล้วก็เวลาเหนื่อยเวลาเพลียเนี่ยนะครับ ออกมาจากออฟฟิศเนี่ยครับมายืนดูพวกเอ่อ บรรยากาศรอบๆนอกนะครับทุ่งนาที่มันเป็นสีเขียวมีต้นมงต้นไม้นะครับอันนี้ผมจะ ไอเดียมันจะก็จะเกิดเนาะ นะครับนี่นะครับอันนี้คือความคิดของผมนะ นะครับเพราะว่าผมทำงานใช้สมองเนาะ <laughs> ฮะนี่นะครับ ก็เลยอยากจะออกมาอยู่นานะครับนี่ครับก็ตอนนี้เลยนะครับบรรยากาศตอนนี้เลยเขาก็กำลังทำไร่ทำนากันนะครับช่วงนี้ก็เลยไถนานะครับฝนเริ่มตกแล้วนะครับผมเนาะนี่ นะครับส่วนตัวผมไม่ได้ทำหรอกครับน้องทำนะครับผมเนาะคลิปนี้ก็ แค่มาพูดคุยกันเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะ ก็ทักทายนะครับเพื่อนๆนะครับเนาะ ที่ติดตามผมนะครับ <laughs> กลัวหายหน้าหายตาไปนะครับไม่ได้ลงคลิปยาวมานานแล้วนะครับผมเนาะน่าจะเดือนแล้วนะครับผมไม่ได้หายไปไหนนะ นะพอดีช่วงนี้ทำเกี่ยวกับตัวเครื่องเสียงด้วยนะครับเนาะศึกษางานเกี่ยวกับเครื่องเสียงรถยนต์แล้วก็เครื่องเสียงกลางแจ้งด้วยนะครับก็เลย ไม่ได้ไปไหนนะครับผมงานโซลาร์เซลล์ก็ยังไม่ได้ทิ้งนะครับผมเนาะ ก็ฝากขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับที่ติดตามตาหนุ่มนะครับผมเนาะขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ